กล้องบันทึกหน้าต่อจอ Android ยี่ห้อ ALFLASH ค่ะ กล้องบันทึกหน้า ยู เอส บี ค่ะสำหรับต่อจอ Android ค่ะ ดีไซน์สวยทันสมัยนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ครบพร้อมติดตั้งเลยค่ะ ในกล่องนะคะก็จะมีเป็นตัวกล้องนะคะ แล้วก็สายต่อกับ ยู เอส บี ที่ตัวจอ Android ค่ะสำหรับการติดตั้งตัวนี้นะคะ ก็ไม่ยากแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แค่นำสาย ยู เอส บี นะคะของตัวกล้องนะคะ มาเสียบกับตัว ยู เอส บี ของจอ Android ค่ะ เสียบแบบนี้ได้เลยนะคะ ง่ายมากๆค่ะ แล้วนำสายอีกด้านหนึ่งนะคะ ไปเสียบกับตัวกล้องค่ะนำตัวกล้องนะคะ ไปติดกับกระจกหน้ารถนะคะ ตัวกล้องตัวนี้นะคะ สามารถหมุนปรับระดับได้เลยนะคะ ติดตั้งง่ายมากๆเลยค่ะสำหรับตัวนี้ค่ะ เมื่อติดตั้งตัวกล้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาดูที่จอเรานะคะ จะมาติดตั้งเป็นแอปพลิเคชันนะคะ เข้าที่ตัวจัดการไฟล์ค่ะ แล้วก็ เอส ดี card นะคะ เลือก UCar ดี วี อาร์ ที่เป็น เอ พี เค ค่ะ กดถัดไปนะคะ แล้วก็กดติดตั้งได้เลยค่ะ กดตกลงและติดตั้งขึ้นมาได้เลยค่ะ เท่านี้ก็มีแอปพลิเคชันพร้อมใช้งานแล้วค่ะ ฟังก์ชันตัวกล้องนะคะ ก็มีทั้งเล่นย้อนหลังนะคะ บันทึกวิดีโอ ถ่ายรูปภาพได้นะคะ บันทึกเสียงได้ค่ะ เราลองออกถนนไปขับดูนะคะ ตัวกล้องนะคะยังมีฟังก์ชันนะคะ บอกเลนด้วยนะคะ ถ้าเป็นสีฟ้าคือตรงเลนนะคะ ถ้าออกนอกเลน ตัวกล้องนะคะ ก็จะแสดงผลเลนเป็นสีแดงค่ะ และยังบอกระยะห่างคันหน้าด้วยนะคะ ว่าห่างกี่เมตร ไปดูภาพจากกล้องที่ได้กันค่ะ อันนี้เป็นภาพจาก memory กล้องนะคะ ตัวกล้องก็จะแสดงวันที่เวลานะคะ แล้วก็กิโลเมตรที่เราขับรถความเร็วนะคะ คุณภาพภาพนะคะ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะคะ เป็น Full เอช ดี ค่ะ เห็นภาพชัดมากๆเลยกล้องตัวนี้นะคะ ก็ยังสามารถดูย้อนหลังได้เลยนะคะ ที่ตัวกล้องนะคะ เลือกไฟล์วันที่เวลาที่จะดูย้อนหลังได้เลยค่ะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นกล้องบันทึกหน้า ยู เอส บี ตัวนี้นะคะ ก็ทักสอบถามทางแอดมินเพจได้เลยค่ะ